สนับสนุนรายการโดย B1 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวีหุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ INTV News เกษตรแนวใหม่ครับ เช่นเคยทุกวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้กับผมวีรยุทธ์สายสุวรรณครับ
และดิฉันรักษินาบุญแสนค่ะ
กลับมาพูดคุยกันนะครับในข่าวแวดวงการเกษตรรวมไปถึงสาระน่ารู้ในช่วงที่ 3 นะครับ ครั้งที่แล้วเราพูดกันถึงเรื่องของเปลือกส้ม เปลือกทุเรียน
เปลือกทุเรียนค่ะ
ตอนนี้ยังเหลืออีกหนึ่งเปลือกครับ
ค่ะ เปลือกอะไรคะ
เปลือกกล้วยครับ เหลือเปลือกกล้วยแล้วจะไปดูใช่ครับ
เดี๋ยวต้องมาติดตาม
และนอกจากนั้นเราจะไปดูกันที่ส้มโอกับสับปะรดกันด้วยนะครับ ว่าจะมีสรรพคุณทางยาอะไรกันบ้างครับ แต่ก่อนอื่นเลย
ค่ะ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะคะ ผลิตภัณฑ์ B1 ซินวีและเบต้ากลูแคนด้วยค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับสำหรับข่าวแรกของเราวันนี้ครับเราจะไปกันที่สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือว่าสสกครับได้มีการเผยผลสำรวจชาวสวนยางครับพบว่าต้องการให้รัฐนั้นเพิ่มเงินช่วยเหลือเกิน 1,000 บาทต่อไร่นะครับพร้อมทั้งให้มีการขยายพื้นที่ชดเชยเป็น 30 ไร่ต่อรายด้วยครับ ทางด้านของนายเลอศักดิ์ ลิ้วตระกูลไพบูลย์เลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือว่าสสกครับเปิดเผยว่าจากการลงพื้นที่สำรวจความพึงพอใจและก็ข้อเสนอแนะต่อโครงการชดเชยรายได้แก่เกษตรกรชาวสวนยางนะครับเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยก็พบว่าเกษตรกรทั่วประเทศเกือบทุกรายรับรู้ว่ามีโครงการช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางไร่ละ 1,000 บาทรายละไม่เกิน 15 ไร่หรือว่า 15,000 บาทต่อรายนะครับจะมีเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยประมาณ 90% ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ 10% เนื่องจากคุณสมบัติไม่ครบเช่นพื้นที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์นั่นเองครับ
ค่ะ โดยชาวสวนนะคะได้มีการเสนอรัฐบาลนะคะควรที่จะมีการเร่งแก้ไขปัญหาราคายางพาราเร่งหามาตรการลดราคาต้นทุนการผลิต โดยส่วนใหญ่นะคะมองว่าการช่วยเหลือของรัฐบาลไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 15 ไร่ต่อราย ควรปรับเพิ่มเป็นเงินชดเชยและช่วยเหลือเพิ่มเป็น 2,000 ถึง 3,000 บาทต่อไร่ค่ะ และจะให้มีการเพิ่มพื้นที่การชดเชยต่อราย เพิ่มขึ้นเป็น 20-30 ไร่ต่อรายทางคุณเลอศักดิ์นะคะได้กล่าวว่าขณะนี้ 78% เนี่ยได้รับเงินช่วยเหลือแล้วนะคะ ส่วนอีก 22% ยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือ โดยชาวสวนยางได้รับเงินชดเชยเฉลี่ยอยู่ที่ 11,860 บาทต่อราย ได้รับเงินต่ำสุด 1,750 บาทต่อราย หรือว่า 0.37% ของเกษตรกรทั้งหมดสูงสุดนะคะอยู่ที่ยอด 15,000 บาทต่อราย หรือว่า 51% ชาวสวนยางได้รับเงินแล้ว 77% ส่วนใหญ่นะคะได้มีการนำเงินไปใช้จ่ายเฉลี่ยอยู่ที่ 1,480 บาทต่อราย คิดเป็น 97% ของเงินที่ได้รับ 15,000 บาทต่อราย ส่วนชาวสวน 23% นะคะยังไม่ได้นำเงินไปใช้ เนื่องจากต้องการเก็บออมไว้เป็นต้นทุนในการซื้อวัสดุค่ะ
ซึ่งการสำรวจครับยังประเมินไปถึงการใช้จ่ายเงินที่ได้รับนะครับมีการนำเงินไปซื้อปุ๋ยและก็ปัจจัยการผลิต 64% จ่ายค่าหนี้สิน 10% ใช้หนี้เงินกู้ 99% ใช้อุปโภคบริโภค 34% ใช้หนี้ธกส.อีก 10% นะครับใช้ทำการเกษตรประเภทอื่น 4% อีก 5% ใช้ดำเนินการอื่นๆครับส่วนความพึงพอใจชาวสวนครับพบว่า 23% พึงพอใจมาก 54% พึงพอใจปานกลางอีก 23% พึงพอใจน้อยนะครับเนื่องจากมองว่าเงินชดเชยที่รัฐบาลให้นั้นน้อยเกินไปนั่นเองครับ
ค่ะต่อเนื่องจากปัญหาราคายางพาราที่ตกต่ำอยู่ในขณะนี้นะคะทางสกย.ตรังได้มีการหนุนให้เกษตรกรหันมาปลูกพืชชนิดอื่นทดแทนยางค่ะ
ครับทางด้านของนายวิโรจน์จิรวัฒน์ผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางหรือว่าสกย.นะครับจังหวัดตรังเปิดเผยว่าในปีงบประมาณปีนี้ครับทางสกย.ตรังมีเป้าหมายให้เกษตรกรเข้าร่วมโครงการสงเคราะห์ปลูกแทนจำนวน 46,700 ไร่ โดยการสนับสนุนให้ปรับเปลี่ยนมาปลูกพืชชนิดอื่นๆทดแทนยางพารามากขึ้นหลังจากในช่วงที่ผ่านมาต้องประสบกับปัญหาราคาตกต่ำเนื่องจากมีผลผลิตจากยางพารามากเกินกว่าความต้องการของตลาดซึ่งทางสกย.ตรังครับจึงเห็นว่าควรจะต้องมีการลดเนื้อที่การปลูกแทนด้วยการปลูกด้วยยางพันธุ์ดีนะครับแล้วหันไปส่งเสริมพืชชนิดอื่นๆครับที่มีอนาคตสดใสกว่าโดยเฉพาะการทำเกษตรแบบผสมผสานหรือว่าเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองครับ
ค่ะโดยในปีนี้นะคะทางสกย.ตรังนะคะจะมีการสนับสนุนให้เกษตรกรปลูกแทนด้วยยางพันธุ์ดีจำนวน 26,650 ไร่ หรือคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 60% จากที่เมื่อปีงบประมาณปี 2557 มีการสนับสนุนให้เกษตรกรปลูกแทนด้วยยางพันธุ์ดีเกือบ 100% หรือกว่า 30,000 ไร่ค่ะและจะมีการปลูกปาล์มน้ำมันเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น แต่ในปีนี้จะมีการสนับสนุนให้มีการปลูกพืชชนิดอื่นๆถึงจำนวน 20,050 ไร่ หรือว่าคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 40% โดยเฉพาะปาล์มน้ำมันนะคะที่มีการตั้งเป้าหมายในปีนี้เอาไว้ที่จำนวน 13,000 ไร่ หรือคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 30% รองลงมาก็คือเกษตรผสมผสานจำนวน 6,900 ไร่ และไม้ยืนต้นอีกจำนวน 150 ไร่ค่ะ
อย่างไรก็ตามนะครับเฉพาะในช่วงไตรมาสแรกที่ผ่านมานั้นก็มีเกษตรกรสนใจเข้าร่วมโครงการสงเคราะห์ปลูกแทนกันเป็นจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะปาล์มน้ำมันที่มีตัวเลขประมาณ 30-40% ของเป้าหมายแล้ว นับตั้งแต่ยางพาราเกิดปัญหาราคาผันผวนมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ประกอบกับการที่ทางสกย.ตังได้ให้เงินสงเคราะห์ปาล์มน้ำมันสูงกว่าไร่ละ 10,000 บาท จึงทำให้เกษตรกรหลายรายตัดสินใจปรับเปลี่ยนการปลูกพืชได้ง่ายขึ้น ซึ่งจะทำให้โครงการสงเคราะห์ปลูกแทนเป็นไปตามเป้าหมาย รวมทั้งเป็นการลดพื้นที่การปลูกยางพาราให้เหลือน้อยลง และก็จะมีส่วนช่วยพยุงราคาให้มีเสถียรภาพมากขึ้นได้ในอนาคตนั่นเองครับ นี่ก็เป็นเรื่องของราคายางพารานะครับเกษตรกรชาวสวนยางพารา
ค่ะ
นอกจากนี้ครับเราจะมาปิดท้ายกันที่ตำแหน่งเก้าอี้กระทรวงเกษตรแล้วก็สหกรณ์กันบ้างครับ ซึ่งที่ผ่านมานั้นมีข่าวลือครับว่าทางด้านของนายอำนวยปฏิเส
จะมีการปรับคณะรัฐมนตรีใช่ไหมคะ
จะมีการปรับครม.ใหม่นะครับ โดยจะต้องมีการโยกคุณอำนวยปฏิเสธนั้นพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรแล้วก็สหกรณ์นั่นเองครับ มาติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กันครับ ทางด้านของนายอำนวยปฏิเสนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการเกษตรและก็สหกรณ์ครับได้มีการเปิดเผย
ทาง
ถึงกรณีมีกระแสข่าวลือครับว่ารัฐบาลเตรียมหารือเรื่องการปรับคณะครม.ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ซึ่งรัฐมนตรีของกระทรวงเกษตรก็คือนายปิติพงษ์พึ่งบุญณอยุธยา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร และก็ทางด้านของคุณอำนวยนะครับอยู่ในรัฐบาลรัฐมนตรีที่จะต้องถูกปรับออกนั้นซึ่งส่วนตัวแล้วคุณอำนวยมองว่าไม่มีอำนาจที่จะแสดงความคิดเห็น และหากนายกต้องการให้ทำงานต่อก็จะทำแต่หากนายกในฐานะที่มีผู้มีอำนาจนะครับ มองว่าตนไม่สามารถทำงานได้ ก็เพื่อผลประโยชน์ของเกษตรก็ยินดีที่จะลาออกได้ครับ
ค่ะ นายอำนวยยังกล่าวเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะว่าก่อนการเข้ารับตำแหน่งราคายางพาราอยู่ที่3กิโลกรัม100บาทแต่ปัจจุบันราคาขยับสูงขึ้นมาอยู่ที่ราคา50บาทต่อกิโลกรัมที่ผ่านมาทางกระทรวงเกษตรได้เร่งดำเนินการบริหารจัดการสต็อกยางพาราให้มีความสมดุลกับความต้องการทั้งในและก็นอกประเทศไม่ให้กระทบราคาของเกษตรกร ปริมาณยางพาราในประเทศที่มีประมาณปีละ 4.4 ล้านตัน สต็อกเก่าของรัฐบาลที่มีอยู่ประมาณ 2.1 แสนตัน ขณะนี้นะคะได้มีออเดอร์ซื้อยางเข้ามา และทำสัญญาซื้อขายรอเพียงการส่งมอบประมาณ 1.8 หมื่นตัน ราคาเฉลี่ย 63 บาทต่อกิโลกรัมส่วนกองทุนมูลภัณฑ์กันชนนะคะได้ใช้เงินจากมติครม.เพื่อซื้อยางพาราไปแล้วจำนวน 6,000 ล้านบาท สัปดาห์นี้นะคะก็ได้มีการเตรียมเบิกอีก 2,000 ล้านบาทตามมติครม.ที่จะได้มีการอนุมัติเพิ่มไว้อีก 6,000 ล้านบาทเพื่อที่จะซื้อยางแผ่นและน้ำยางค่ะ
นี่ก็คือความคืบหน้านะครับเกี่ยวกับเรื่องของราคายางพารารวมไปถึงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร และก็สหกรณ์ของคุณอำนวยปฏิเสธด้วยครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องติดตามครม.ที่จะมีการปรับผังกันนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวในแวดวงการเกษตรกันต่อครับ
ค่ะ